กราบกูสิอีดอก
เฮ้ยนั่นนั่นนั่นมันนั่นมันท่านมูซันนี่หว่า
ขอโทษค่ะที่จำท่านมุสันไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้ท่านหน้าเหมือนกับหมาเลยอะ
หุบปาก
เฮ้ยหนูพูดเล่น
ที่กูเรียกพวกมึงมารวมตัวกันในวันนี้ เพราะกูอยากจะมีเมีย มีใครอยากเป็นเมียกูไหม
โอ้โหเหี้ยกูไม่เป็นเมียมึงหรอก
เป็นเมียกูแล้วมันผิดหรอ
ขอโทษครับท่านมูซันผมแค่พูดเล่นอย่าฆ่าผมเลยผมเป็นเมียของท่านก็ได้อย่าฆ่าผมเบื่อ
หากพวกมึงคนไหนที่ไม่อยากเป็นเมียกูนะ พวกมึงได้เละเป็นขี้แบบเมื่อกี้แน่
เฮ้ยแต่กูไม่ผัวหลายคนแล้วนะ
งั้นมึงเตรียมตัวตายได้เลย เพราะที่นี่ไม่ต้องการคนมีชู้
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูไม่อยู่แล้วกูจะต้องรีบหนีให้เร็วที่สุดทางออกอยู่ข้างหน้านั่นอีกแค่นิดเดียว
อย่าคิดนะว่าจะหนีกูได้
อีกแค่นิดเดียว
เออเออผมเป็นเมียของท่านก็ได้นะครับ อย่าฆ่าผมเลย
กูไม่เอามึงหรอกไอ้น่าเกลียด
เดี๋ยวก่อนนะท่าน ถ้าท่านไม่เอาผมมาเป็นเมีย แล้วท่านจะฆ่าผมหรือเปล่า
ก็ต้องฆ่าอยู่แล้ว เพราะกูไม่ชอบหน้ามึง
เอ้าไอ้เหี้ยอะไรของมึงวะเนี่ย
ทำไมถึงกล้าด่ากู ก็มึงน่าเกลียดเองนี่ คิดเหรอว่าจะมีคนเอามึงมาเป็นเมีย ขนาดหมาข้างบ้านยังไม่มองมึงเลย
เฮ้ย ตอนนี้ฉันตื่นเต้นมากเลยค่ะ นี่ฉันกำลังจะได้มาเป็นเมียของท่านมุสันใช่ไหมอ่ะ นี่ความรู้สึกแบบนี้มันอะไรกัน มันมีความสุข